เมื่อเริ่มมีอาการอักเสบบริเวณช่องปากและลำคอ
น้องจี
ใช้คามิโลซานเอ็ม
จี อ้าว
ด้วยสารสกัดจากดอกคาโมไมล์และน้ำมันระเหย7ชนิด
น้องอยาก เอา
คามิโลซานเอ็ม
ใช่เดี๋ยวหนู มากิน
สุดยอดคดีเด็ดศุกร์นี้ ท่านจะได้พบกับ สุดยอดคดีเด็ดประจำวันปิยมหาราช ซึ่งเป็นการคัดเอาเฉพาะเรื่องที่สนุกสนาน มานำเสนอไว้เป็นกรณีพิเศษ
เอานมให้น้องกินสิลูกเอานมให้น้องกิน
น้อง อยาก กิน เอา
ถือไว้ด้วยลูกถือไว้ด้วยถือไว้ด้วย น้องถือน้องน้องยังถือไม่ได้ เถิบนั่งใกล้ๆน้องสิลูกเถิบไปนั่งใกล้ๆน้อง
เอ้ยน้องไม่กิน เอาไม่กิน ไม่กินเหรอ
<laughs>